เป็นยังครับไอ้อัน
ธรรมดาเฮาไว้คนมาไง
มาแล้วครับพี่น้อง
มากวนเฮา
เต็มเลยครับ มาก่อกวนครับผม
มารำคาญ
ถ่ายคลิปย่ำได้มาย่ำ
มาซื่อๆว่าไรต่อไปต้องเอาของมาต้อนได้ป่ะเนี่ย มาขอถ่ายรูปซื่อเนี่ย ต่อไปเนี่ยยากเด้อต้องเอาของมาต้อนได้ป่ะเนี่ย ฮะ
สวัสดีครับ
มาซื่อๆว่ามีหยังมาฝากเลย
อ๋อเอาไปซื้อตลาดเท่านั้น ไปซื้อตลาดวะข้าวนี่
ส่งตัวแทนซื้ออ่ะ
ไปหาซื้อเองเนี่ย
ผักหนามไหมเขาเนาะ
ไปเลย
แล้ว
เขาเจ้าชี้พันท่าน เขาเจ้าเลี้ยวทางคุณเขาเจ้าเลี้ยวทางคุณ
ไปอีกหน่อย แซ่บมากครับวันนี้ ขอบคุณ